รีวิวกับข้าวมื้อนี้ ป่นปลาร้อยชีวิต แจ่วบอง ข้าวสวยร้อนๆ ผักตาเป๊ะ ผักก้านจองลวก แล้วก็แตงโมไร้เม็ด เพราะว่าแกะเม็ดออกเรียบร้อยแล้ว ตบท้ายด้วยข้าวนางเล็ดทอดกรอบ มากินกันเลยครับ ตามครั้งแรก แจ่วบอง กินกับข้าวสวยนะครับ ข้าวสวย อุ๊ย ต่อไปก็ป่นปลา ป่นปลาแล้วก็ผักก้านจองลวก ผักตาเป๊ะลวก อันนี้ไม่ได้ลวก ลืม นึ่ง <laughs> เอามาใส่รวมกัน แล้วก็กินแซ่บๆ อากาศเย็นๆ หนาวๆ บ้านเฮา ป่นปลาร้อยชีวิต มีไข่อ่องลองอ่องลอง อยู่เหนือป่นปลา ผักตาเป๊ะ อันนี้แตงโม กับแกล้มด้วยแตงโม แตงโมไร้เมล็ด เพราะว่าไม่มีเมล็ด เพราะว่าแกะเม็ดออกเรียบร้อยแล้ว <laughs> มันจะออกหวานๆ ตัดเลี่ยน บางคนไม่ชอบปลาร้า แต่เราปลาร้าในเส้นเลือด กินได้ ปลาในหนอง สูบน้ำวันก่อน มากินข้าว กินข้าวนำกันเด้อ ไปแล้ว